อ้าวถึงแล้ว ถึงที่หมาย แม่นหูมันอยู่บ่ โอ้แม่นอยู่ เอ้าซับซ้ำ ยังได้อยู่ได้อยู่นี่ โอ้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  นี่ กิโลครับผม เสียงไทยสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับ Family บ่าวแมนนี่เหมือนเดิมครับวันนี้วันนี้เราจะมาหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผมหลังจาก เลิกงานประจำมา ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม บรรยากาศก็ยังร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็จะมาหาขุดจิโป่มไปทำกับข้าวครับตอนเย็น ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมสุดท้ายก็เป็นลูกมือเนาะ ถือข้องนะ
ถือของ
ถ้าเราไม่เต็มข้องวันนี้เราไม่กลับนะครับวันนี้นะซึ่งจิโป่มก็ตัวเล็กๆนะครับผม ซึ่งมันกำลังออกเอ่อออกลูกเนาะ
มันรุ่นโตไง
ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เรา Family Man จะมาหรือเปล่านะครับตากล้องก็เป็น สาวผู้ไทยเหมือนเดิมครับผม
สวัสดีค่ะ
ไป อันนี้มันไส้ขุยมันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่วางไว้แล้วมันก็ไปหรอ
มันจะเจอมันจะเจอรูมันไหมนี่ รูเราต้องแหย่ดูนะครับ โอ้ไม่ใช่แล้วนี่
เอาแม่แม่แม่ ที่เราเข้ารองเท้าสิ
วันนี้ได้ชัวร์ครับผม
เอาถุงมือ
ตัวมันยังเล็กอยู่นะครับต้องรออีกประมาณสักหนึ่งเดือนเนาะ เดี๋ยวเรา น้ำท่วมมันก็จะออกมาจากรูนะครับ น้ำท่วมรูมันเนาะเราก็จะไปเก็บเอา มันจะไม่ได้ขุดแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นตัวเล็กมันยัง เป็นก้นอยู่นะครับ นี่ไม่ทันตัวเลย อุตส่าห์โม้กับท่านผู้ชมไว้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมรูตัน
อย่างน้อยมื้อนี้ต้องได้คนละสิบตัว
<laughs> มันสิหอดอยู่บ่ล่ะ หากินมาอยู่บ่ล่ะ ฮะ ตัวนี้น่าจะทันครับ เป็นไทย นี่ เป็นตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เอ้า เล็กมากเลยนะ น้อยกว่าจอมก้อยผมอีกนะครับ เออเท่าของแตงไทยเลยเนาะ <laughs> อ่ะใส่ข้อง เอาประมาณสัก ยี่สิบสามสิบตัวก็พอ
เอาถ้าจอไปอีกอะ
จะได้โอ้ไม่ได้เลย สังเกตยากอยู่ขวยมันนะครับ ไม่ได้
นี่เด้หูนี่นี่นี่ ไฟนี่นี่นี่ นี่นี่ไฟนี่
แน่นอนบ่
โอ้แน่นอน
ตัวเป็นไทยถอย โอ้ส่วนตีผมมือเลยเนาะ มันมาใกล้สุดด้ามเสียงนะ ออกไปออกมาทางฝั่งนี้ มาข้างข้าง เจอด้ามเสียมพ่อนะ ไม่เจอขุยมันมันไม่เจอรูมันนะครับ
เอาว่ามันเป็นน้ำเพิ่นนะ
ฮะ
เอาว่ามันเป็นน้ำเพิ่นมันไม่ได้เป็นน้ำหูน้ำควาย
แสดงว่าผมหาไม่เป็นบ่
แม่น
อ่ะเดี๋ยวผมให้สาวผู้ไทยเป็นคนหานะครับผมจะเป็นคน ถ่ายนะครับ เพราะว่าผมหากินไม่หมานนะครับ เพื่อนจะมีความเอ่อ
ใครก็เพิ่น
ประสบการณ์ ประสบการณ์ในการหา รูจิโป่มนะครับผมเดี๋ยวผมให้ลูกสาวแม่ยายเป็นคนหานะครับ
นี่มีได้ต่างกันเลย
ไปเลย เจอบ่
มีเห็น
ไหน อ่า รูตันนะครับ
คุณดูต่อนี่ ขึ้นมา
แมนอาลี ตะกี้คือลงมาคือเห็นอยู่
งูมันบ่ ไม่ได้แล้วเปลี่ยนรูใหม่ครับ
ตามเสียงปากเลย
มาหลังจากพลาดดูเมื่อสักครู่ มาลุ้นรูนี้ครับผม นี่ เราต้องขวาเนาะบางรูมันก็ไม่ลึกนะครับ รูมันใหญ่อยู่นะแต่ตัวมันเล็กนะครับ ว่าแล้วต้องรออีกประมาณสัก
อันนั้นรูอะไรอะคุณ
หนึ่งเดือนเนาะ มือต้องเอามือจกดูนะครับ
เอาขี้โต๊ะหรือเปล่าไม่มีเลยเด้ ให้อุตส่าห์ขุด
นี่รูนี้เจอแน่นอน มันมีรูหลอก ตัวนี้ก็แถวๆนี้
นี่คือมันเป็นหูหางเลย
นี่นี่
โอ้
คันแล้วนี่ตัวใหญ่แล้วนะนี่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 
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมล้วงดู โอ้โหตัวนี้นะครับนี่
รูอะไรอ่ะ
ตัวเท่า
ฝีมือเฮา
ฮะ นี่ฝีมือลูกสาวแม่ยายนะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะอ้วนมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ คือเฮา
เออไม่แตกต่างกันนะครับเนี่ยหุ่นนะอ้วนมากเลยนะครับเนี่ย
คือเฮา
ยังเป็นก้นอยู่ครับยังไม่เป็นปีกนะครับนี่ถึงแล้วถึงแล้วนี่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 อะไร หนิงไปไหวอยู่นี่
โอ้นี่นี่แม่นอะไรนุยนุยนุย
ใช่ไหม เฮ้ยแม่นดูบ่
แม่นแม่นตัวน้อย
โอ้นี่ มานอยู่มานอยู่นี่ เห็นไหมแตกต่างกันครับนี่ขนาดนะ
แตงไทยอันนี้ฮะ
<laughs> อันนี้ลูกสาวแม่ยายนะครับอ่ะ
<laughs>
แตงไทยก็คนถือข้องก็ไปนู่นแล้วครับแตงไทยมาถือข้องนะแม่
เฮาว่าต้องคูเอาแล้วล่ะ
อือ
ต้องคูเอาแล้วล่ะ
เหรอ มันต้องขั่วเอา
มือหนูเต็มเต็ม
ระวังจับมันนะ
รูอะไร
ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแรงนะครับ พระก็ตีโปงแรงแล้วนะครับ
หกโมงเช้า
ได้เวลาทำวัดเย็นแล้วเนาะ คือหมดละ เพราะว่าไปหาดูมันดีกว่า
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
หนูว่าไปหาที่อื่น หาตรงนี้จะนานแล้ว
ไทยก็ไปหาขุดอะแม่
ขุดตรงนี้จะนาน
อืม
พ่ออันนี้ดูอะไรเนี่ย
เห็นแล้วนี่
ฮะ
เห็นแล้ว
ทันแล้วเหรอ
ตัวใหญ่มาก
นี่โอ้โหหมานอยู่มาแตงไทยใส่ข้อง
อาแตงถือของ
มันจะเต็มข้องไหมวันนี้นะ คือทุ่งนาตรงนี้จะติดกับวัดป่านะครับเนี่ย ซึ่งจะได้ยินเสียง พระตีโปงนะครับผม นี่ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ตอนนี้ก็แตงไทยจะขุดด้วยนะครับ แตงไทยเจอรูมันไหม
ได้เห็น
ไหนเราต้องหารูมันก่อนนะลูก
อันนี้
ฮะ
แล้ววันนี้คืออะไรรังอะไร
เออรูมันนั่นแหละเดี๋ยวให้แม่ขุดตรงนี้
ผม
เดี๋ยวขุดตรงนี้ให้มันได้ก่อน
พ่อ
ขุดดูดิ
ตัวเล็ก
เห็นไหมรูมัน ไม่เจอรูมันเหรอ โอ้แตงไทยหาไม่เป็นนะครับ
หาไม่เป็นจับแต่จิ้งหรีดเป็น
อ่ะตัวนี้อ่ะขุดตรงนี้ดู โอ้เราต้องขัวหารูมันแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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  โตเยอะเถอะเด้อ
โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่
นี่
โอ้โห
ถ้าเพิ่นคุดน่ะสิจ่อยคือเพิ่น ต้องให้เฮาคุด
เอออ่ะอ่ะแตงไทยใส่ข้องเร็ว ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เหมือนคนขุดเลยนะนี่ โอ้
แม่อ้วน
แม่อ้วน
แม่ยังน่ะลดหุ่น
นี่ไงเจอไหม
แม่ติดเลย
นั่นคือมีออกกำลังกาย อ้อเบอร์ตอนนั้นเนี่ย ใช่ไหมพ่อ
เราต้องขัวเอานะครับ มันจะอยู่ไม่ลึกนะ
ใช่ไหมพ่อ พ่อไปทำแบบแม่บ้างนะ
พ่อทำไม่เป็นพ่อขี้เกียจ
จะได้ใจจอย ไปทำที่ฟิตเนส
อืม พ่อต้องเข้าฟิตเนส
แม่ด้วย
โอ้หากินหากินยากอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ
ช่วยกันทำหากินก่อน
ไม่ได้ละตัวนี้ฮะ ไม่ได้ละ
มันออกไปไหนมันออกไปเที่ยวแล้ว
ระวังนะสับมันนะ
แล้ว ดูดู
นี่นี่นี่
ทันไหม
หอดเลยนี่
โอ
เอาจับเลย
้ มีความสามารถถือว่าประสบการณ์สูงครับไม่ลูกสาวแม่ยายเนาะ รู้รูมันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย แตงไทยเอาข้องมาใส่เร็ว
นี่นี่นี่อีตัวหนึ่งนี่
โอ้โหนี่สองตัวอยู่ใกล้กันนะครับเนี่ย
มันเป็นเพื่อนกันไง
โอ้อันนี้สองแต้มครับเนี่ย มาไปแล้วไปแล้ว
เข้าเท้าพ่อ
นี่นี่ตัวเล็กนี่ หยิบสิเธอ
หยิบเสร็จเลยแตงไทย นี
อย่าให้มันกัดมือนะจ๊ะ
่ แตงก็หยิบปิ่นนะครับมา
ลงไป
สองตัวนะ
มันลงไม่ได้อ่ะ
ก็จับแดกมันลงไปเลย
เบิ้งงับอ้อแม่นาโคนี่
ในที่สุดก็จับเป็น
ต้องขัวแบบนี้เลยบ่ก็กว่าจะทั่ว นี่เต็มไปด้วย ขุยจิโป่มนะครับเนี่ยตรงนี้นะ
พ่อ
แต่ไม่รู้ว่าเราจะขุดได้
ตอนเมืองช้างรอบล้อมเราเลยอ่ะ
มากเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ
ตอนนั้นเรามาตอนข้ามตอนนั้น
ย้ายมองก่อน
ฮะ
เขื่อแตกเขื่อแตน นะยังไม่ได้กินน้ำ คอแห้งคอแห้ง
ดูนะคะตัวนี้
มามาลุ้นกันตัวนี้ครับผม ได้ชัวร์ครับ อันนี้เป็นรูปูนะ
เพิ่นสับมือนะจ๊ะอย่าเอามือมาขวางนะ เอาออกก่อนคล้องนี่มันเคือง
โอ๊ยตับ
แล้วบนนี่โอ้โหตัวใหญ่นะนี่นี่
นี่นี่นี่
เต็มด้วยไขมันนะครับในตัวนี้นะ อ่าตัว
ตัวผู้หญิง
โอ้
ไม่ใช่ตัวแม่เหรอ
สมแล้วครับที่เป็นเซียนหาจิโป่มนะครับลูกสาวแม่ยายนะ
พ่อมันเป็นตัวแม่
ประสบการณ์สูงนะครับ ซึ่ง สะสมมากว่าสามสิบปีนะครับ
พ่อมันเป็นตัวแม่
แม่นบ่ อายุถึงหรือยังสามสิบปีนะ
สามสิบสาม
สามสิบสามปีแล้วครับลูกสาวแม่ยายโอ้
อะไรนี่ เอ้าซับ
อืม
กระปู
บ่ นึกว่าไส้ปวดแล้ว
อืม
โอ้
อย่ามาใกล้นะมดทั้งหมดเลยนะ
ถ้าหนูเจอรูปนายหนูเอาเสียไปด้วยเลย
นี่ ที่โป่มครับจะเป็นก้นครับอันนี้ออกปีกนะครับ
ไว้ก่อนนะคุณนะ
ถ้าออกปีกก็ต้องรออีกประมาณสักหนึ่งเดือนเนาะ
พ่อขุดบ้าง
ในช่วงฤดูทำนานะครับ
เพื่อนเขามีจะคน ห้าคนบ่
ห้าคนคนละสิบตัวก็พอเนาะ
แปด
คนเลยเฮามีกิน
โอ้ลูกสาว
เดี๋ยวเฮาเป็นคนขุดเธอเฮา
ลูกสาวแม่ยายจะลดความอ้วนนะครับ
เฮาสิลดหุ่น
แม่มาขุดหลุมนี้แน่
ทันไหม
พ่อ
ทันบ่
หนูนึกว่าไข่ติดกับหอย
ระวังสับนะ
เดี๋ยว
นี่มันกระปูบ่
พ่อตอนที่เราอะเป็นตอนนั้น
หอแล้วฮะหอแล้วหอแล้ว
ตีนจุกเอาไหม
ฮะ
ตีนตีน นั่นนั่น
เอาอีกก่อน
ได้ปะ
เอาอีกก่อน
บอกว่าจะกินมะม่วงก็ไปสิ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เอาหยิบ
มามาลุ้นกันตัวนี้ว่า
แป๊บนึงนะ
จะตัวใหญ่หรือเปล่า
ว้าว
โอ้
ทุกตัวที่ฉันขุดเหมือนฉันทั้งนั้นเลย
อืม ได้เท่านี้ประมาณโอ้โห
โอ้ ว้า ว
เยอะแท้
ลูกแม่
ป้าผู้ใหญ่
โอ้สับหน้าเอาเลยบ้า
ใหญ่กว่าหน้าไม่อุตส่าห์ไม่ใหญ่กว่าจิโร่อีกนะครับ
เออ
นิ้วโป้งหนูเท่ากันเฮ้ย
จริงๆแล้วมันกัดนะไทย
พ่อเท้ามันมีอันนั้นน่ะ
เหรอนี่
มันเป็นสีแดงแดง
อ่ะจับดิจับดิจับได้ไหม
เงา
ตอนนี้ผมจะเดินไปดูห้างนะครับที่ ผมได้สร้างไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับผม
ห้างอยู่ตรงไหนอุ้ยนั่นไง
หลังจากผมไม่ได้มาประมาณสามเดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่าบวกน่าจะกินหมดแล้วนะครับ
มันน่าจะมี หนอนอะไรพวกนี้
เหรอ
พ่อ นก สีขาว
เดี๋ยวเราก็จะไปเอามะม่วงแก้วนะครับไปกินกับเจียวนะครับเพราะว่าเราทำเจียวมากินกับมะม่วงนะครับนี่เห็นไหม
ๆนกกระยาง ทำไมทำไมอ่ะทำไมเราไม่
มะม่วงริมสระนะครับ
พ่อทำไมไม่เอามะม่วงมากินตรงนี้อ่ะ
ก็จะกินตรงนู้น
ตรงไหน
ตรงที่แม่ขุดจิโร่ไง
เหรอ
นี่ห้างผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
ล้าง พ่อจะล้างแล้ว
แต่บันไดผมว่าน่าจะผุพังแล้วนะ
ดูบันได
ไม่ท้ายไต่สะพานไปดิ
อ้าวเหรอ
ระวังตกนะจับนะจับราวนะ
ก่อนหน้านั้นยังมีน้ำอยู่ หนูกลัว
ข้ามระวังระวังนะ
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
หนูกลัวตก
เดินดีๆจับราวไม่ตกหรอก
ในที่สุดหนูก็ถึงเกณฑ์ มา
นี่ครับตอนนี้ผมก็มาถึงห้างผมแล้วนะ
พ่อขึ้นไปคนเดียวเลยนะหนูไม่ขึ้นนะหนูกลัวตก
ซึ่งตอนนี้ บันไดก็พังแล้วเนาะเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วนะครับผม หนึ่งปีผ่านไปนะครับผม
อ่ะแล้วพ่อไปหักมันทำไมอ่ะเมื่อกี้มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย
ซึ่งข้างบนเนี้ย จะมีอุปกรณ์เครื่องครัวผมเนาะ ตอนนี้ก็หายหมดแล้วครับผมน่าจะโดนขโมยไปแล้วนะ
ไม่ใช่มีคนอื่นเขามาพักหรอ
นี่ครับผม ร่องรอยการอันนี้คือเขาขนลงมาจากข้างบนนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใครจะมาขโมยนะ
น่าจะเป็นคนอื่นที่เขามาพักนะพ่อ
ซึ่งผม คิดว่าอันนี้น่าจะปลวกกินหมดแล้วนะครับผมถ้าจะ ขึ้นไปอยู่ก็ได้ทำใหม่นะครับ
พ่อนี้เขาเขาเรียกว่าปีศาจเขียว เนี่ย
อะไรนะ
ปีศาจเขียว
อันนี้เป็นสลายนะ เป็นจอกแหนนะครับ ที่ผมเคยมาใส่มองตรงนี้นะครับ เมื่อฤดูฝนนะ
ตอนนั้นพ่อเห็นเต่า
อันนี้ก็ปกคลุมไปด้วยแหนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหามะม่วงดีกว่า
ตอนนั้นพ่อเห็นเต่า
ไปหามะม่วงไปกินกับแจ่วดีกว่า
เอาถ้ามะม่วงมาตกไปตรงนั้น
ให้แตงไทยเราไปเก็บไง
ลองให้ดูก่อนแล้วหนูก็ไปเก็บตัว
คือปีนี้มันออกมาเยอะนะครับมะม่วงนะไม่ดกนะครับไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับผม
เพราะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นเส้นๆอะ
ปวกปวกปวก ทางปวกลูก
ไม่ได้มาหลายปีเลย
เราจะเอามาเยอะนะครับเอาพอกินเนาะเอาประมาณสองสามลูกนะครับ เดี๋ยวเราเลือกก่อน ขยับไป
ตอนนั้นเราเคยมากินข้าวตรงนี้
ไทยถือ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 
นี่ไง
เนี่ย ผมจะเอาสองลูกนี้ก็พอนะครับ
เริ่ม
ตึ๊บ อู้ นี่ ไป
ตัวที่ขึ้นไม่ได้ พ่อช่วยหนูก่อนพ่อหยิบลูกนึงนะ
เออไปไปหาแม่ไป พอแล้วครับผม ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีครับผม
เร็วๆหนูคอแตกแล้ว
หลังจากหกโมงเย็นนะต่างจากเมื่อช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวันร้อนมากเลยนะ เกือบจะสี่สิบองศาเลยนะครับวันนี้นะ เย็นๆมาก็อากาศดีหน่อยนะครับ
อะไร ดูหน้าหนูก่อน
อะไรนะ
ดูหน้าหนูก่อน
เป็นอะไร
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกแตงไทยเป็นคนขี้ร้อนนะครับ
อุ๊ยอุ๊ย เห็นจิโร่ตัวเล็ก
ระวังลมป่องนะ
มีตอนนั้นนี่
ฮะ นี่เหรอ เห็นไหมเป็นแผลไหมตอนที่ไปก้านจิ้งหรีดใช่ไหม ไป
พ่อมันเป็นสีแดง
ฮะ นี่พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ไป
พบยาก
มา เราจะกินมะม่วงรอลูกสาวแม่ยายขุดจิล่อนะครับ
ทำไมไม่ไปช่วยแม่บ้างอ่ะ
เดี๋ยวพ่อกินก่อน
สงสารแม่บ้างแม่ขุดมาจนเหนื่อย
ก็พ่อนั่งเป็นกำลังใจให้แม่ไง
อีกตัวหนึ่งโอนๆจ้า นี่
แต่ใครกินไหมมะม่วงนี่
มาอวดแม่ พ่ออวดแม่
ขุด ซับสะสะอ้อไม่ได้บึ่งไม่ได้เห็นว่าอันสะจิโลขึ้นมานี่จ้ะ เออไม่ได้หนีได้แล้วกะ ท่าอยู่
เฮ้ยยังเบิ่งแหอยู่
โอ้ นี่แต่ตัวเหยอะๆได้ลูกสาวแม่ยายขุดฮะ นี่ นี่จ้า
ไม่จิ้มเหรอ
นี่ทรงพอลุนะกะมีความสุขแท้พู ค่ำแล้วได้จ้ะแทนที่สิมาซอยกันขุดได้
มาเร็ว ล้างมะม่วงยัง
ปอกก่อน เป็นมะม่วงแก้ว ใครจิ้มน้ำพริกไหม
จิ้ม
กินได้ดอกเหรอ
ถ้าไม่จิ้มอ่ะมันจะไม่มันจะไม่อร่อยถ้าจิ้มอ่ะมันจะอร่อยหนูเคยจิ้ม
จิ้มแล้วมันเผ็ด
แบบ
นี่ได้อีแล้วจ้ะตัวหนึ่ง พ่อขุดอยู่ได้จ้ะมันไม่ได้เลิก มันตื้นๆโคเอาค่ะเอาไปเลยแล้ว เขาขายฮะสามสิบโตห้าสิบบาทจ้ะ ส่งเล็กๆ
Wow. ตั้งแต่ก่อนนะหนูเคยเอามือจิ้มเออ หนูเห็นในติ๊กต็อก เขากินเปลือกมัน
กินเดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวปอกเปลือกก่อน
จัดไปอีกหนึ่งตัวจ้านี่
ตั้งแต่ก่อนนะหนู
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตัวเยอะๆโอนๆเลยจ้านี่
ตอนนี้เปลี่ยน
นี่ท่านแล้ว ท่านโตแล้วนี่ ว้าว พอดกำลังพอดีกิน นี่
โอ้หนักปนโต้แล้วนะนี่
เอามีแต่ตัวเยอะๆเนาะเฮาขุดฮะ
อ่ะสู้ๆ
พ่อ พ่อถ่ายแม่เหรอ พ่อนอนอีกแล้ว
กำลังติดลมครับผม กินมะม่วง
พ่อไปเล่นรถของเล่นอะไร
เจ็บแต่แท้
นะ แม่คนละหางอันนั้นน่ะเห็นรถ
มีได้กินอยู่เฮา
เฮาได้กินตัวเดียวของ พ่อเฮาพูด
พ่อไม่ช่วยแม่
นี่ไงก็เจออยู่ เดี๋ยวนะ นี่แตงไทยมาดูนี่นี่ เห็นไหมนี่ ผมก็ได้อยู่นะครับผมหมานอยู่เด้อโอ้โห คุณอ้วนเลยนะครับผมเห็นไหม
ตัวเดียวให้เราโอนค่ะ
นะ มันหมานเลยแตงไทย พ่อช่วยแม่อยู่นะ อ่ะ ลุ้นอีกตัว
หาใกล้กันเลยเนอะ พ่อไม่ใช่พ่อขุดหลุมเดิมเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่พ่อขุดหลุมเดิมเหรอ
ก็ได้เหมือนเดิมนั่นแหละนี่ไง ลองลุ้นลุ้นลุ้นดูลุ้นดูนะ ตัวจะใหญ่หรือเปล่า มันก็ ว่าลึกมันก็ไม่ลึกนะครับ ประมาณ คืบกว่าๆเนาะ เจอแล้ว ทันตัวแล้วนี่
โอ๊ย
นี่ ตัวใหญ่ไหมแตงไทย
ใช่ พ่อเก็บได้แค่สองตัวเองนะ
นะเอาข้อมาใส่ แตงไทยก็เป็นตากล้องก็ ทุลักทุเลหน่อยนึง ท่านผู้ชมอาจจะลายตานะครับเพราะว่าให้ลูกสาวเป็นคนถ่าย ต้องขอโทษขออภัย
แม่ก็ไปที่อื่น ลงไปลงมา
นี่ ตัวเล็กมากเลยนะครับ
ยังเป็นเด็กอนุบาลอยู่เลย
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็มันค่ำแล้วเนาะ เพราะว่าเราขุดลงไปแล้วก็เราไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเราต้องเอามือจกดูนะครับผมผมกลัวเป็นตะขาบเป็นงูนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่บ้านนะครับผมว่าวันนี้จะได้หมานหรือเปล่าไปแตงไทย มาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม จะได้เยอะหรือเปล่า โอ้ ก็
ไม่เยอะตอนนั้นพ่อไปเอามาเยอะนี่
อืมก็ได้อยู่นะครับผม
หอยอยู่บ่เศร้าตู
ถึงเพราะว่าเราไปค่ำนะครับอืมตกอ้วนๆเลย
โอ้โห
นะ
นี่แต่โตเขาขุดได้ตัวเยอะๆนี่ฮะ
อ่า เสียดายเนาะค่ำก่อนครับถ้าไม่ค่ำก็น่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับ
ไปจิ้งในการจิ้งหรีด
ขุดก็ถือว่า หมาอยู่ครับผมได้ประมาณเกือบจะสามสิบตัวนะครับเนี่ย ตอนนี้มืดค่ำแล้วอันนี้ก็จะไปใส่ขี้แล้วก็คั่วกินแซ่บๆนะครับผมสำหรับคลิปขุดจิโป่มของพวกเราก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ
หนึ่งทุ่มแล้วนะ
เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเรา Family Man บาร์แมนนี่ กับสาวผู้ไทยก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแตงไทย เอาไปทำอะไรกิน